สวัสดีค่ะ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านสู่ช่องไอเดียลงทุนนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะกับผลประกอบการไตรมาสแรกของปี 2025 ของ Nu Holdings หรือที่หลาย ๆ คนรู้จักกันในชื่อ Nu Bank นะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ซึ่งก็ถือเป็นแพลตฟอร์มธนาคารดิจิทัลที่ใหญ่มาก ๆ แห่งหนึ่งของโลกเลยนะคะ
ใช่ครับ ใหญ่มากจริง
ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยค่ะ ทั้งรายงานผลประกอบการโดยตรง ข่าวประชาสัมพันธ์ แล้วก็บทถอดเสียงการแถลงผลประกอบการหรือ Earnings Call Transcript ที่บริษัทเพิ่งเผยแพร่ไปเมื่อ 13 พฤษภาคม 2025 นี้เอง
ๆ ครับผม ข้อมูลค่อนข้างสดใหม่เลย
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาสกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญเกี่ยวกับผลการดำเนินงาน การเติบโตแล้วก็กลยุทธ์ของ Nu Holdings จากข้อมูลทั้งหมดนี้กันนะคะ
ครับ มาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
เริ่มต้นด้วยตัวเลขที่แบบว่าว้าวมาก ๆ เลยนะคะ คือแค่ไตรมาสเดียวเนี่ย Nu มีลูกค้าเพิ่มขึ้นถึง 4.3 ล้านคนเลยนะคะ
โห 4.3 ล้านในไตรมาสเดียว
ใช่ค่ะ ทำให้ยอดรวมตอนนี้ก็เกือบเกือบ119 ล้านคนเข้าไปแล้ว
ครับ ตัวเลขน่าทึ่งมาก แต่จริง ๆ ที่น่าสนใจยิ่งกว่าแค่จำนวนลูกค้าที่เพิ่มขึ้นนะครับ คือระดับการมีส่วนร่วมของลูกค้าเหล่านี้มากกว่า
หมายถึงว่าเขาไม่ได้แค่สมัครทิ้งไว้เฉย ๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คืออัตราส่วนลูกค้าที่ใช้งานประจำ หรือที่เรียกว่า activity rate เนี่ยยังสูงกว่า 83%อยู่เลยนะครับ
83%สูงมากนะคะสำหรับธุรกิจแพลตฟอร์ม
สูงมากครับ มันสะท้อนว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามาเนี่ยเขาใช้งานจริงจัง ไม่ได้แค่เปิดบัญชีทิ้งไว้เฉยๆ อันนี้เป็นสัญญาณที่ดีมาก บ่งบอกถึงคุณภาพของฐานลูกค้าเขาเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ งั้นเรามาลงรายละเอียดเรื่องการเติบโตกันต่อนะคะ ลูกค้าทั้งหมดเกือบ 119 ล้านคนนี่ โตขึ้นจากปีก่อนเท่าไหร่คะ
โตขึ้น 19%ครับ เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน หรือ year over year นะครับ
19%เยอะทีเดียว แล้วการเติบโตนี่มันกระจุกตัวอยู่ที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะ หรือว่าไปได้ดีทุกที่
ก็ค่อนข้างกระจายตัวดีนะครับ แต่แน่นอนว่าฐานหลักยังอยู่ที่บราซิล มีลูกค้าถึง 104.6 ล้านคนแล้ว
104.6 ล้านในบราซิล
ครับ คิดเป็นสัดส่วนก็คือ 59%ของประชากรผู้ใหญ่ในประเทศบราซิลเลยนะครับ เกือบ 60%แล้ว
โอ้โห เกือบจะครองตลาดผู้ใหญ่ในบราซิลแล้วนะคะนั่น
ใช่ครับ ส่วนในเม็กซิโกก็ถือว่าเติบโตเร็วมาก ตอนนี้แตะ 11 ล้านคนแล้ว
เม็กซิโก 11 ล้านแล้วเหรอคะ เร็วมาก
ครับ แล้วก็โคลัมเบียก็ใกล้ๆ 3 ล้านคนแล้วครับ
การเติบโตนี่น่าประทับใจจริง ๆ ค่ะ แล้วหันมาดูฝั่งรายได้บ้างล่ะคะ เห็นว่าทำสถิติใหม่ด้วย
ถูกต้องครับ รายได้ในไตรมาสแรกนี้ทำสถิติสูงสุดใหม่เลย อยู่ที่ 3.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ
3.2 พันล้านดอลลาร์
ครับ แล้วถ้าดูการเติบโตเทียบกับปีก่อน แบบไม่รวมผลกระทบจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือที่เรียกว่า FXN Foreign Exchange Neutral นะครับ
ค่ะ FXN
โตขึ้นถึง 40%เลยครับ
40%เยอะมากค่ะ
ครับ การดูแบบ FXN เนี่ยมันช่วยให้เราเห็นภาพการเติบโตของตัวธุรกิจจริง ๆ ไม่ใช่แค่เพราะค่าเงินมันผันผวนไปมา
เข้าใจค่ะ แล้วกำไรล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
กำไรสุทธิก็พุ่งแรงไม่แพ้กันครับ โต 74% YOY แบบ FXN เหมือนกัน คิดเป็นตัวเลขก็ 557.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
โหกำไรโต 74%เลยนะคะ
ครับ การเติบโตทั้งรายได้และกำไรแบบนี้เนี่ย มันสะท้อนพลังของโมเดลธุรกิจเขาจริง ๆ ว่ามันขยายตัวหรือสเกลได้ดีมาก
ค่ะ ตัวเลขดูดีมาก ๆ เลย แล้วถ้ามองไปที่รายได้ต่อลูกค้าล่ะคะ ที่เขาพูดถึง ARPAC กันบ่อยๆ ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ARPAC หรือ Average Revenue per Active Customer นะครับ ตัวเลขนี้บอกว่าโดยเฉลี่ยแล้ว ลูกค้าที่ใช้งานอยู่ 1 คนเนี่ยสร้างรายได้ให้ Nu Bank เท่าไหร่ต่อเดือน
ค่ะ
ในไตรมาสแรกนี้ ARPAC เฉลี่ยอยู่ที่ 11.2 ดอลลาร์ครับ
11.2 ดอลลาร์
ใช่ครับ ซึ่งก็เพิ่มขึ้น 17% YOY แบบ FXN นะครับ ก็ถือว่าเติบโตได้ดี
อืม เติบโตดีค่ะ แต่ 11.2 ดอลลาร์เนี่ย ถ้าเทียบกับธนาคารดั้งเดิม ถือว่ายังน้อยอยู่ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าเทียบกับธนาคารดั้งเดิมที่อาจจะทำได้หลายสิบดอลลาร์เนี่ย ก็ยังถือว่ามีช่องว่างอยู่พอสมควร แต่จุดที่น่าจับตามากๆเลยคือ
ค่ะ
ถ้าเราไปดูเฉพาะกลุ่มลูกค้าเก่าๆนะครับ ลูกค้าที่อยู่กับ Nu มานานแล้ว หรือที่เรียกว่า mature cohorts เนี่ย
อ๋อกลุ่มที่ใช้มานานแล้ว
ของรายได้ต่อลูกค้าอีกมหาศาลเลย เพราะลูกค้าส่วนใหญ่ของ Nu เนี่ยยังเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างใหม่
อ๋อ หมายความว่าพอเวลาผ่านไปลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ ที่มีอยู่เยอะๆ ตอนนี้ ก็น่าจะสร้างรายได้ต่อหัวเพิ่มขึ้น จนไปใกล้ๆ 26 ดอลลาร์ หรืออาจจะมากกว่านั้นได้
ถูกต้องครับ นั่นคือสมมติฐานหลักเลย แล้วถ้าเทียบกับธนาคารดั้งเดิมในภูมิภาคเดียวกัน ที่บางทีทำ ARPDAU ได้เกิน 40 ดอลลาร์เนี่ย ก็ยิ่งเห็นว่า Nu ยังมี room ให้เติบโตอีกเยอะมากจริง ๆ ครับ
เห็นภาพเลยค่ะ แล้วที่น่าทึ่งกว่านั้น คือนูทำรายได้ทั้งหมดนี้ได้ โดยที่ต้นทุนการบริหารจัดการยังต่ำมากๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นจุดแข็งสำคัญของโมเดล digital bank เลย ต้นทุนการบริหารจัดการลูกค้า หรือ cost to serve ต่อเดือนต่อคนเนี่ยยังคงต่ำมาก อยู่ที่แค่ 0.7 ดอลลาร์เท่านั้นเองครับ
แค่ 70 เซนต์ถูกมากจริง
ถูกมากครับ มันสะท้อนประสิทธิภาพของแพลตฟอร์มดิจิทัลเขาเลย พอต้นทุนต่ำ รายได้โตดีแบบนี้ มันก็ส่งผลไปที่อีกตัวชี้วัดหนึ่งคือ อัตราส่วนประสิทธิภาพหรือ efficiency ratio
ๆ ค่ะ ตัวนี้ยิ่งต่ำยิ่งดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ยิ่งต่ำยิ่งดี ซึ่งของ Nubank ในไตรมาสนี้อยู่ที่เพียง 24.7%เท่านั้นเองครับ ถือว่าดีเยี่ยมมาก ๆ ถ้าไม่รวมรายการพิเศษบางอย่างก็จะเป็น 26.7%ซึ่งก็ยังถือว่าดีมากอยู่ดี
ประสิทธิภาพสูงมากจริง ๆ ค่ะ แล้วฐานะการเงินด้านอื่น ๆ เป็นยังไงบ้างคะ อย่างพวกเงินฝากหรือสินเชื่อ
ก็แข็งแกร่งไม่แพ้กันครับ ฝั่งเงินฝากนี่โตดีมาก เพิ่มขึ้นถึง 48% YOY แบบ FXN ยอดรวมอยู่ที่ 31.6 พันล้านดอลลาร์แล้ว
เงินฝากโตเกือบ 50%
ครับ ส่วนพอร์ตสินเชื่อรวมทั้งบัตรเครดิตแล้วก็เงินกู้ส่วนบุคคล ก็เติบโต 40% YOY แบบ FXN เหมือนกัน ยอดรวมตอนนี้อยู่ที่ 24.1 พันล้านดอลลาร์
การเติบโตของเงินฝากนี่มีความสำคัญยังไงเป็นพิเศษไหมคะ นอกจากเป็นแหล่งเงินทุน
มีความสำคัญมากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดใหม่ๆ อย่างเม็กซิโกกับโคลัมเบีย ที่นูกำลังพยายามสร้างฐานเงินฝากในสกุลเงินท้องถิ่นของประเทศนั้นๆ การมีฐานเงินฝากที่แข็งแกร่ง มันช่วยลดต้นทุนทางการเงินในระยะยาว แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าและผู้กำกับดูแลด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการสร้างฐานที่มั่นคงในตลาดใหม่ๆ นั่นเอง ทีนี้พอพูดถึงสินเชื่อที่โตเร็วถึง 40%เนี่ย อีกเรื่องที่ต้องถามตามมาก็คือ คุณภาพสินเชื่อล่ะคะ มีความเสี่ยงเรื่องหนี้เสียหรือ NPL เพิ่มขึ้นเยอะไหม
ครับ เป็นคำถามที่สำคัญมาก เพราะการเติบโตเร็วก็มักจะมาพร้อมกับความเสี่ยงด้านคุณภาพสินเชื่อที่สูงขึ้น ถ้าดูเฉพาะในบราซิลก่อนนะครับ
ค่ะ เอาที่บราซิลก่อน
ตัวชี้วัดหนี้เสียระยะสั้น หรือ NPL 15-90 วัน คือสินเชื่อที่ค้างชำระเกิน 15 วัน แต่ยังไม่ถึง 90 วันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตัวเลขนี้ขยับขึ้นเล็กน้อยครับ มาอยู่ที่ 4.7%
4.7%เพิ่มขึ้น แต่ถือว่าเยอะไหมคะ
ทางผู้บริหารเขาให้ข้อมูลว่า ตัวเลขนี้จริง ๆ แล้วยังดีกว่าที่เขาคาดการไว้ตามปัจจัยฤดูกาลนะครับ คือปกติไตรมาสแรก NPL อาจจะสูงขึ้นหน่อย แต่ครั้งนี้ถือว่าคุมได้ดีกว่าที่คาด
อ๋อ ค่ะ ดีกว่าที่คาดไว้
วัน คือพวกที่ค้างชำระเกิน 90 วันไปแล้วเนี่ย
ค่ะ ตัวนี้สำคัญเลย
ตัวนี้กลับลดลงครับ เหลือ 6.5%ซึ่งถือเป็นสัญญาณบวกนะครับว่าหนี้เสียที่สะสมมานานๆเนี่ยเริ่มลดลง
อืม ลดลงนี่ดีเลยค่ะ แต่ก็มีอีกตัวชี้วัดหนึ่งที่ดูเหมือนจะลดลงเหมือนกัน คือส่วนต่างรายได้ดอกเบี้ยสุทธิหลังปรับความเสี่ยงหรือ risk adjusted NIM ใช่ไหมคะ ตัวนี้ลดลงเหลือ 8.2%
ใช่ครับ ตัว Risk Adjusted NIM ลดลงเหลือ 8.2%จริงครับ ซึ่งก็มีสาเหตุหลักๆ มาจาก 2 ปัจจัย
ค่ะ ปัจจัยอะไรบ้างคะ
ปัจจัยแรกก็คือการตั้งสำรองหนี้สงสัยจะสูญที่เพิ่มขึ้นตามการเติบโตของพอร์ตสินเชื่อครับ อันนี้เป็นไปตามหลักการบัญชี IFRS 9 ที่พอปล่อยสินเชื่อมากขึ้น ก็ต้องกันสำรองเผื่อความเสี่ยงในอนาคตมากขึ้นตามไปด้วย เป็นเรื่องปกติของการขยายพอร์ตสินเชื่อครับ
อ๋อ คือตั้งสำรองเยอะขึ้นตามพอร์ตที่ใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ เหมือนการเตรียมพร้อมรับความเสี่ยงล่วงหน้า ส่วนปัจจัยที่ 2 อันนี้สำคัญเลย คือเป็นผลมาจากการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ของนูเองครับ
กลยุทธ์อะไรคะ
คือนูเลือกที่จะให้ดอกเบี้ยเงินฝากที่ค่อนข้างสูงในตลาดเม็กซิโกกับโคลอมเบีย เพื่อดึงดูดลูกค้าให้มาฝากเงิน แล้วก็สร้างฐานเงินทุนในสกุลท้องถิ่นให้ได้เร็วๆ
อ๋อ ทุ่มดอกเบี้ยเพื่อดึงเงินฝากในตลาดใหม่
ประมาณนั้นครับ ซึ่งแน่นอนว่าการจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากสูงขึ้น มันก็ไปกดดันส่วนต่างรายได้ดอกเบี้ย หรือ NIM ให้ลดลงในระยะสั้น แต่ทาง CEO เขาก็ย้ำชัดเจนนะครับว่า นี่คือการลงทุนเพื่อการเติบโตในระยะยาว
เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตจริง ๆ ยอมกำไรน้อยลงตอนนี้เพื่อสร้างฐานลูกค้าและเงินทุนที่ใหญ่ขึ้นในตลาดใหม่
ถูกต้องครับ เขามองว่ามันจำเป็นต่อการสร้างการเติบโตที่ยั่งยืนในระยะยาว มากกว่าจะพยายามทำกำไรสูงสุดแค่ในไตรมาสนี้
ซึ่งก็น่าจะสอดคล้องกับข่าวดีล่าสุดที่นูเม็กซิโกเพิ่งได้รับอนุมัติใบอนุญาตประกอบกิจการธนาคารเต็มรูปแบบด้วยใช่ไหมคะ อันนี้น่าจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำคัญเลย
ใช่เลยครับ การได้ license ธนาคารเต็มรูปแบบในเม็กซิโกนี่ ถือเป็นก้าวที่ใหญ่มาก ๆ เลยนะครับ มันจะปลดล็อกให้นูสามารถนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินได้หลากหลายมากขึ้นเยอะเลย
เช่นอะไรบ้างคะที่จะทำได้เพิ่มขึ้น
ก็หลักๆ เลยคือการรับเงินฝากโดยตรงจากลูกค้าได้เต็มรูปแบบมากขึ้น รวมถึงการให้บริการทางการเงินที่ซับซ้อนอื่น ๆ ที่อาจจะต้องใช้ license ธนาคารโดยเฉพาะ ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ แล้วก็เพิ่มความผูกพันกับลูกค้าในตลาดเม็กซิโกได้อีกมหาศาลเลยครับ ตลาดเม็กซิโกนี่ใหญ่มากนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ เหมือนเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่มาเติมเต็มแผนการเติบโตในเม็กซิโกเลยนะคะ
ใช่ครับ ชัดเจนเลย
นั้นได้ให้สรุปภาพรวมกลยุทธ์ของนูตอนนี้ก็พอจะมองได้ว่า 1 คือการต่อยอดความสำเร็จในตลาดหลักอย่างบราซิล ที่มีฐานลูกค้าใหญ่มากอยู่แล้ว โดยพยายามเพิ่มรายได้ต่อลูกค้าหรือ ARPU ให้ขยับเข้าใกล้ธนาคารดั้งเดิมมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ลดช่องว่างตรงนั้น
2 คือการทุ่มลงทุนอย่างหนักในตลาดใหม่ที่มีศักยภาพสูงอย่างเม็กซิโกและโคลอมเบีย โดยเฉพาะการสร้างฐานเงินฝากในสกุลเงินท้องถิ่น แม้จะต้องยอมให้นิมลดลงบ้างในระยะสั้น
ครับ ลงทุนเพื่ออนาคต
แล้วก็ 3 คือการเริ่มหันมาเน้นการเติบโตของสินเชื่อที่มีหลักประกันมากขึ้นในบราซิล อย่างที่เห็นมีการพูดถึงสินเชื่อ FGTS หรือสินเชื่อที่หักจากเงินเดือน payroll loans ทั้งของภาครัฐและเอกชน
ถูกต้องครับ การเพิ่มสัดส่วนสินเชื่อมีหลักประกัน ก็เป็นอีกทางในการบริหารความเสี่ยง ควบคู่ไปกับการเติบโตของพอร์ตสินเชื่อโดยรวม
ดูเป็นกลยุทธ์ที่ชัดเจนมากนะคะ มุ่งเน้นการสร้างฐานระยะยาวจริง ๆ
ใช่ครับ มุมมองของผู้บริหารชัดเจนมาก ว่าเขาไม่ได้มองแค่ตัวเลขกำไรในแต่ละไตรมาสเป็นหลัก แต่มองไปที่การสร้างแพลตฟอร์มที่แข็งแกร่ง และสร้างมูลค่าให้ผู้ถือหุ้นในระยะยาวมากกว่า
แล้วหัวใจสำคัญที่จะทำให้กลยุทธ์นี้สำเร็จ ก็ยังคงเป็นการใช้ประโยชน์จากความได้เปรียบของโมเดลธนาคารดิจิทัล ที่มีต้นทุนต่ำกว่า แล้วก็ความสามารถในการเพิ่มรายได้ต่อลูกค้า หรือ ARPAC ขึ้นไปเรื่อยๆ สินะคะ
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อลูกค้ากลุ่มใหญ่ที่เพิ่งเข้ามาในช่วง 2-3 ปีหลัง เริ่มที่จะใช้บริการหลากหลายขึ้น มีความผูกพันกับแพลตฟอร์มมากขึ้น กลุ่มนี้แหละครับที่จะเป็น engine สำคัญในการขับเคลื่อนรายได้และกำไรในอนาคต
ค่ะ ฟังดูแล้ว Nu Holdings นี่ก็เริ่มต้นปี 2025 ได้อย่างแข็งแกร่งมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งจำนวนลูกค้า รายได้ กำไรเติบโตได้ดีหมดเลย
ครับ ภาพรวมถือว่าแข็งแกร่งมาก
ถึงแม้จะมีการลงทุนเชิงกลยุทธ์ในตลาดใหม่ที่อาจจะกดดันตัวเลขกำไรบางส่วนอยู่บ้าง แต่ก็ดูเหมือนจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเพื่อการเติบโตในระยะยาว แพลตฟอร์มก็ยังขยายตัวได้ดี แล้วลูกค้าก็ยังใช้งานกันอย่างเหนียวแน่น
ใช่ครับ สัญญาณโดยรวมยังเป็นบวกอยู่มาก
ค่ะ ทีนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจหรือคำถามชวนคิดทิ้งท้ายจากข้อมูลชุดนี้บ้างไหมคะ
ครับ มีประเด็นที่น่าขบคิดต่อนะครับ คือในเมื่อเราเห็นแล้วว่า นิวเลือกใช้กลยุทธ์ที่เน้นการลงทุนหนักในตลาดใหม่ ผลิตภัณฑ์ใหม่ ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบ กดดันตัวเลขกำไรที่เราเห็นกันในปัจจุบันอยู่บ้าง
ค่ะ
มันก็เลยเกิดคำถามตามมาว่า แล้วตัวชี้วัดไหนล่ะ ที่นอกเหนือไปจากแค่กำไรสุทธิรายไตรมาสที่จะสามารถสะท้อนมูลค่าที่แท้จริงในอนาคต ที่บริษัทกำลังสร้างขึ้น จากการลงทุนเหล่านี้ได้ดีที่สุด
อืม น่าคิดมากค่ะ เพราะถ้ามองแค่กำไรวันนี้ อาจจะยังไม่เห็นภาพเต็มของสิ่งที่นิวกำลังสร้างอยู่
ใช่ครับ เราอาจจะต้องมองไปที่ตัวชี้วัดอื่น ๆ เช่น การเติบโตของลูกค้าในตลาดใหม่ คุณภาพของลูกค้าเหล่านั้น วัดจาก activity rate หรือการใช้ผลิตภัณฑ์หลากหลาย หรือแม้กระทั่งการเติบโตของ ARPAC ในกลุ่มลูกค้าที่เริ่ม mature ขึ้นเรื่อย ๆ หรือเปล่า
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะสำหรับนักลงทุนหรือคนที่ติดตามธุรกิจที่กำลังอยู่ในช่วงเติบโต และมีการลงทุนหนักๆ แบบนี้ว่าเราควรจะมองหาสัญญาณของมูลค่าในอนาคตจากตัวชี้วัดไหนบ้าง นอกเหนือจากบรรทัดสุดท้ายคือกำไร
ครับ น่าติดตามอย่างยิ่งครับว่าตลาดจะให้ความสำคัญกับตัวชี้วัดไหนเป็นพิเศษ ในการประเมินมูลค่าของนูในระยะต่อไป
ค่ะ ก็ถือเป็นคำถามสำคัญที่ฝากไว้ให้คิดกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมการเจาะลึกข้อมูลของ Nu Holdings กันมาจนจบนะคะ
ครับผม
หากเนื้อหาในวันนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานไอเดียลงทุนด้วยนะคะ และถ้าอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติม ก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสิทธิพิเศษและเนื้อหาดีๆก่อนใครค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน แล้วพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆ ได้อีกครั้งในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ